ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีติดตามการสร้างขีดความสามารถให้กับประชาชนด้านการสร้างรายได้การส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าระแนะอำเภอเมืองตราดค่ะ พันตำรวจเอกประทีปเจริญการผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่เก้าและนายพงษ์นราเย็นยิ่งผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตตรวจราชการที่เก้าลงพื้นที่ตรวจติดตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่บ้านท่าระแนะหมู่ที่สองตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราด เพื่อสนับสนุนการสร้างขีดความสามารถให้กับประชาชนด้านการสร้างรายได้และการพัฒนาการท่องเที่ยวในระหว่างการลงพื้นที่นะคะนายเกรียงไกรปัญญาพงศธรนายอำเภอเมืองตราดและตัวแทนจากหน่วยงานราชการรวมทั้งผู้นำชุมชนได้ร่วมต้อนรับร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนนี้ค่ะ ซึ่งการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าระแนะได้รับการส่งเสริมจากหลายหน่วยงานเช่นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดและททท.สำนักงานตราดโดยมีการพัฒนาในหลายด้านรวมถึงการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวและสินค้าท้องถิ่นอย่างเช่นอาหารพื้นถิ่นและผลิตภัณฑ์โอท็อป โดยตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุมชนบ้านท่าระแนะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม คน สร้างรายได้รวม แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชุมชนได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ห้องน้ำ แพ และเรือในการนำนักท่องเที่ยวเที่ยวชมป่าชายเลนและลานตะบูน ทางคณะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ให้ข้อแนะนำนะคะในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐผ่านช่องทางต่างๆเพื่อส่งเสริมการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวเป็นลำดับต่อไปค่ะ